ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณครูปลายทางนะคะ แล้วก็สวัสดีนักเรียนทุกๆคนค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้วเอ่ย วันที่ 6 เดือน กุมภาพันธ์แล้วนะคะเราจะทำการสอบโอเน็ตวันที่เท่าไหร่ 27 กุมภาพันธ์นะคะ ข้อสอบวิชาภาษาไทย มีทั้งหมด 25 ข้อ เป็นเลือกตอบทั้งหมด 20 ข้อ และอีก 5 ข้อเป็นแบบความสัมพันธ์ก็คือ นักเรียนต้อง1ข้อนักเรียนต้องตอบกี่คำตอบ 2 คำตอบจึงจะ ได้คะแนนนะคะ เพราะฉะนั้น นักเรียนตอนนี้ก็ต้องพยายามอ่านหนังสือนะคะ เตรียมตัวสำหรับการสอบโอเน็ต มีเวลาว่างก็ต้องอ่านหนังสือทบทวนบทเรียนนะคะ ตรงไหนที่ไม่เข้าใจตรงไหนก็ มาถามคุณครูนะคะ จับกลุ่มวิธีการที่จะติวโอเน็ตทำได้อย่างไรบ้าง คะถ้านั่งอ่านคนเดียวได้ไหม ได้หรือถ้าไม่อ่านคนเดียวก็ใช้วิธีการอ่านเป็นกลุ่มใช่ไหมอ่านเป็นกลุ่มแล้วมานั่งถามนั่งตอบกันใครมีความรู้เรื่องอะไรก็มาอธิบายเสริมกันนะคะนักเรียนจะต้องศึกษาหาความรู้ด้วยตนเองต้องช่วยตัวเองแล้วนะคะเอาละค่ะ วันนี้ มาถึงรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพวันนี้จะเป็นตอน สุดท้าย นักเรียนไปอ่านต่อมาหรือยัง อ่านต่อแล้วนะคะความเดิมตอนที่แล้วถึงตอนไหน ถึงตอนที่ทั้งคู่ ระหว่างมายราบกับหนุมานตัดสินว่าเราจะใช้วิธีการต่อสู้กันโดยใช้ ต้นตาลกี่ต้น3ต้นแล้วก็มา บิดเป็นตะบองแล้วก็ใช้วิธีการตีกันใครตีก่อน มายราบตีหนุมานไปกี่ที่ หนุมานเป็นอย่างไร ไม่เป็นไรเลยแค่ร่างทำไมคะ จมลงไปในพื้นดินใช่ไหม แล้วก็ถึงทีนี้จะต้องเป็นทีของ หนุมานที่จะตีมายาราบบ้างนะคะอ่ะ ก่อนที่จะไปอ่านเรื่องต่อ คุณครูทบทวนบทเรียนนิดหนึ่งเริ่มจากชยุทธ ตอบคำถามของคุณครู หนุมานฝ่าด่านไปถึงเมืองบาดาลเพื่ออะไร
ไปเอาตัวพระรามกลับคืนมาครับ
เพื่อที่จะไป
เอาตัวพระรามครับ
เอาตัวพระราม
ไปช่วยพระรามครับ
ไปช่วยพระราม
ครับ
อ่ะชัยพัฒน์ หนุมานพบใครที่ด่านรักษาชั้นในของเมืองบาดาล
มัจฉานุครับ
มัชฌานุเกี่ยวข้องอะไรกับหนุมาน
เป็นลูกของหนุมานครับ
เป็นลูกของหนุมานซึ่งเกิดกับ
นางสุพรรณมัจฉาครับ
นางสุพรรณมัจฉาสาวสิน หนุมานใช้วิธีใดจึงผ่านประตูเมืองยักษ์เข้าไปได้
ประตูเมืองยักษ์ ใช้การ แปลงกายเป็นใยบัวครับ
ไปยังไงล่ะ
แล้วก็ให้นางพิลากวน หาบ
แปลงกายเป็นใยบัวติดไปยังไงลอยเข้าไป
ติดสบาย
ติด สบายของนาง
พิลากวน
พิลากวนเข้าไปยังเมือง
ยักษ์
ยักษ์อ่ะต่อไป เพราะเหตุใดนางพิรากวนจึงยอมช่วยหนุมาน
เพราะว่าลูกของพิลากวนอยู่กับพระราม
เพราะว่าลูกของนางพิรากวนทำไมนะ
อยู่ โดนมายาลาภขังไว้กับพระราม
ทำไม โดนมายาราบจับขังไว้เหมือนกันแล้วก็จะ ฆ่าพร้อมกับ
พระราม
พระรามอ่ะต่อไปค่ะ เมื่อหนุมานช่วยพระรามออกมาจากกรงเหล็กแล้วหนุมานนำพระรามไปไว้ที่ไหน
ภูเขาค่ะ
นำไปไว้ที่ไหนเอากลับไปไว้ที่พระพลา หรือที่ไหน เขาอะไร เขาอะไรนะเพื่อนบอกว่าเขาอะไรนี่นะ นำไปไว้ที่ไหนนภัสนำไปไว้ที่ไหน
ไม่ทราบ
ไม่ได้สอนศิลป์นำไปไว้ที่ไหน
ในป่า
ในป่า อุ้ย ช่วยออกมาจากในเมืองช่วยออกมาจากเมืองยักษ์แล้วไปไว้ในป่าเลยเหรอ เอาไปไว้ที่ไหน
ในเขา
เขาอะไรล่ะ ไม่ใช่เขานะน่าจะเป็นถ้ำนะนิชากรถ้ำอะไร ถ้ำอะไรคะ ถ้ำ แก้ว มรกต <laughs> ถ้ำแก้วอะไร ถ้ำแก้ว สุรการใช่ไหม แล้วก็ฝากใครให้ดูแล ฝากให้พวกเทวดาเนี่ยช่วยดูแลนะคะน้ำทิพย์ หนุมานและมายาลาภ ต่อสู้กันอย่างดุเดือด ใช้อาวุธต่างๆมากมายมาต่อสู้กันแต่ก็ไม่สามารถเอาชนะกันได้จนในที่สุดทั้งสองก็เลยตัดสินว่าจะประลองฝีมือกันด้วยวิธีใด
ใช้ต้นตาลตีกัน
ใช้ต้นตาลทำไมคะ
ตีกัน
กี่ต้น
สามต้น
3 ต้นเอามาทำอะไร
เอามาทำเป็นกระบอก
เอามา บิดเป็น กระบองแล้วก็
มาฟาดกัน
มาฟาดกันใช่ไหมคะอ้าว สุทธิสา หนุมานทำอย่างไรจึงสามารถฆ่ามายาลาภได้ ถ้าใครไม่ไปอ่านมาก็จะตอบไม่ได้ ดูเนี่ยคุณครูจะดูนะ จะดูแล้วทีนี้ว่าใครอ่านมาหรือไม่คำถามนี้หนุมานทำอย่างไรจึงสามารถฆ่ามายาราบได้ หนุมานทำอย่างไรจึงสามารถฆ่ามายาราบได้ อ้าวใครจะตอบคำถามนี้ อ่ะ อังคณา ให้อังคณาตอบ คุณครูถามคำถามนี้นะมีคนยกมือเพียง3คน1อังคณา2นนทกรแล้วก็3สวสินที่ยกมือแสดงว่าคนที่ยกมือเนี่ยคือคนที่อ่านมาแล้วใช่ไหมอ่ะอังคณาว่าไงคะ
มายาลาบก็ตาย
บี้ตัวผึ้ง แล้วมันเกี่ยวอะไรด้วยบี้ผึ้งแล้วมายาราบตายได้ไงอ่ะ
ก็มายาลาบฝากหัวใจไว้ที่ตัวผึ้งอะค่ะ
อ๋อมายาราบฝากดวงใจไว้ที่ตัวผึ้งก็คือจับผึ้งนั้นมา
ผึ้ง
บี้ พอบี้แล้วมายาราบก็ทำไมคะ ตายอ่ะปรบมือให้กับอังคณาหน่อย นะคะ รามเกียรติ์เนี่ยถือว่าเป็นวรรณคดีที่ รามเกียรติ์ถือว่าเป็นวรรณคดีที่สนุกนะคะ อ่านแล้วมันสนุกตื่นเต้นชวนเร้าใจแต่น่าเสียดายสำหรับคนที่ทำไมนะ ไม่ยอมไปอ่านต่อนะแล้วก็มานั่งรออ่านพร้อมๆกันใช่ไหมทางที่จริงแล้วนักเรียนน่าจะไปอ่านมาล่วงหน้ามันจะทำให้เราเนี่ยมีความสนุกใช่ไหมตอบได้อย่างอังคณาตอบได้อย่างภาคภูมิใจคำถามอื่นเนี่ยคือเรื่องที่ผ่านมาแล้วทั้งหมดแต่พอมาเจอคำถามสุดท้าย ตอบไม่ได้เพราะว่าไม่ได้อ่านมาอ่ะไม่เป็นไรค่ะใครที่ยังไม่ได้อ่านเดี๋ยวเราไปอ่านต่อกัน ดูในสไลด์เลยค่ะรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ วันนี้เราจะมา อ่านต่อให้จบ นะคะอ่านต่อให้จบ ความเดิมตอนที่แล้วถึงตอนไหนนะ ทวนอีกครั้งหนึ่งความเดิมตอนที่แล้ว ที่เราอ่านไว้ หนุมาน ถูกตีไป3 ที แต่ตัวเองก็ ไม่ตายเพราะ อะไร เพราะ ก่อนที่เขาจะนอนลงไปให้มายาลาบตีเขาก็ได้ ร่ายเวทมนต์ตัวเองใช่ไหม แล้วอะไรอีกหนึ่งเหตุผลที่เขาไม่ตาย พระพายเมื่อมี ลมพัดมาถูก ร่างกายเขาก็จะทำไมคะ ฟื้นคืนชีพกลับมาเหมือนเดิมใช่ไหมตอนนี้ถึงคราวที่มายาราบจะต้องเป็นฝ่ายถูกตีหนุมานบอกว่าอย่างไร ถ้า หนุมานกลัวตายให้ทำอย่างไร ให้มากราบที่เท้าของหนุมานแล้วหนุมานจะ ไว้ชีวิต นักเรียนคิดว่ามายาราบจะยอมกราบไหม อ้าวไม่ยอมนะคะ ชัยพัฒน์บอกว่ายอมตายดีกว่า
แต่ยังไงก็ไม่ตายไม่ใช่เหรอ
ใหญ่ไผ่แปลว่าอะไร อหังกาเยาะเย้ยใหญ่ไผ่ใหญ่ไผ่ก็คือพูดจาแบบทำไมคะ เยาะเย้ยนั่นแหละนะคะ อ้าว ต่อไป
ให้ประวัน
ครั่นครามขามฤทธิ์
ร้อนจิตดังหนึ่งเพลิงไหม้ แล้วหรือมานะ หักใจ กูจะเกรงมันใหญ่
ไอ้สาทานมายาราบอกว่าทำไมเราจะต้องกลัวแต่จิตใจทำไมคะ ร้อนจิตดั่งหนึ่งเพลิงไหม้อันนี้เป็นสำนวน เป็นโวหารเปรียบเทียบร้อนจิตดั่งหนึ่งเพลิงไหม้ก็คือ ใจมันทำไมคะ รุ่มร้อนเหมือนกับ ไฟไหม้แล้วหรือมานะหักใจกูจะเกรงมันใหญ่ไอ้สาทาน
คิดแล้วจึงตอบวาจาเผยอ้ายนาราเดียรัจฉาน กูไม่
กูไม่ประนด
ประนด บทมาร
บทมาน
มึงอย่า
มึงอย่าอวดหาญพาที
อวดหาญพาที ว่าแล้วก็ทอดกายลง ส่งกระบองให้กระบี่สี
ให้กระบี่สี ตัวเองจงเร่งมาตี ตามที่ซึ่งให้สัญญาถามว่ามายราบรักษาสัญญาไหม รักษาก็คือบอกแล้วว่าจะผลัดกันตีคนละ3 ทีสรุปว่าเขายอมกราบไหม ไม่ยอมส่งตะบองให้แล้วก็บอกว่าไงเลยคะให้มาตีเลย อยากตีมาตีเลย
บัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกรใจกล้า ฉวย
ฉวยจับตะบองตาลมา เงื้อง่าด้วยกำลังฤทธิรอน ตาหมายขม้นจะพิฆาต องอาจดังพระยาไกรสอน สองมือกวัดแกว่งคทาธร วานอนก็ฟาดลง3 ที เสียงสนั่นครั่นครื้นอากาศ ตะบองแหลกกายขาดไปกับที่ แล้วฉีกแขนขาอสุรี ขุนกระบี่ขว้างไปด้วยฤทธา ตีไปกี่ที3 ทีก่อนที่จะตีนี่ทำไมก่อนนะ ฮะ กวัดแกว่งคาถากวัดแกว่งไปมาควงก่อนไหมควง ก่อนแล้วก็ทำไมคะฟาดลงไปกี่ที3 ทีพอฟาดลงไปปุ๊บเสียงเป็นยังไงเลยคะ โอ้โหเสียงสนั่นหวั่นไหว มายาราเป็นอย่างไร พอฟาดลงไปปุ๊บ3 ทีตะบองตานั้นทำไมเลยคะ แหลก ร่างกายของมายาราเป็นอย่างไร ฮะ ตะบองเนี่ยแหลกตะบองแหลกกายขาดไปกับที่ใช่ไหมร่างกายก็แล้วฉีกแขนขาอสุรีพอฟาดเสร็จปุ๊บ กลับเข้าไปทำอะไรอีกคะ จับแขนขามายราบ ฉีกขุนกระบี่ขว้างไปด้วยฤทธา แล้วก็จับไอ้ที่แขนขานั้นทำไมเลยคะขว้างออกไปตอนนี้ร่างกายของมายราบเป็นไงคะ ไม่เหลืออะไรเลยนะถูกแหลกไปหมดแล้วจับฉีกขว้างทิ้งออกไปไปหมดแล้วตายไหมคะ ฮะ เมื่อนั้นพญามายราบยักษาเท้ากรกับติดเป็นกายา อสุราไม่ม้วยบรรลัยจับฉีกกว้างไปหมดแล้วร่างกายกลับทำไมเหมือนเดิม กลับมาติดเหมือนเดิมไม่ตายโอ้ ทำยังไงก็ไม่ตาย
ลุกขึ้น
ลุกขึ้น กระทืบบาทผาดร้อง กึกก้องกำปนาตหวาดไหว ผลไปด้วยกำลังว่องไว เข้าไล่ประจนประจันบาน ตอนนี้ร่างกายกลับมาเหมือนเดิมลุกขึ้นกระทืบเท้าการที่กระทืบเท้านี่แสดงให้รู้เลยว่าทำไมโกรธอยู่ในอารมณ์โกรธ แล้วก็ เข้า ต่อสู้กับ หนุมานทันทีเลย
บัดนั้นวายุบุตรวุฒิไกรใจหาญหัก
หักเอาด้วยกำลังชัยชาญโถมทะยานถีบต้องอสุรี ล้มลงกับพื้นพระสุธา ด้วยศักดาเดชเรืองศรี โลดโผนโจรไปทันที ขุนกระบี่เหยียบอกลงไว้ตอนนี้ทำไมคะ หนุมานทำอะไร กระโดดทำไมเลย โถมทะยานถีบต้องอสุรีหนุมานกระโดดถีบมายราบล้มลงไปกับพื้นแล้วทำไมคะ กระโจนขึ้นไปอยู่ที่ไหนดูนึกภาพตามเลย โลดผลโจรไปทันทีขุนกระบี่เหยียบอกลงไว้ พอไมยราพล้มลงไป หนุมานก็กระโดดไปเหยียบอกไว้เลยนะตอนนี้เหยียบอกอยู่กับพื้นดินเลย จึงถามพิรากวนนงลักษ์ ไมยราพขุนยักษ์นี้ไฉน ข้ามันจึงไม่บรรลัย สงสัยเป็นพ้นพันนาก็เลยร้องถามใครไป พิรากวนว่า ถามว่าไงคะ ทำไมฆ่าแล้วถึงไม่ตายถ้านักเรียนเป็นพิรากวนนักเรียนจะบอกไหม
บอก
บอกเหรอ
บอก
เพราะว่าเป็นญาติกันนะ
บอก
เอาความลับของญาติเราไปบอก
บอก
บอกเพราะอะไร
บอกเพราะว่าลูกตัวเองกำลังตกอยู่ในสถานการณ์
อ๋อถ้าไม่ช่วยระหว่างญาติกับลูกต้องช่วยใครก่อนเนี่ย
ลูก
ช่วยลูก เมื่อนั้นนางพิรากวนยักษา ฟังวายุบุตรก็ปรีดา จึงร้องบอกมาทันที ซึ่งว่าฆ่ามันไม่ตายเพราะด้วยอุบายยักษ์สี ถอดจิตออกเป็นภุมลี ใส่กล่องมณีอลงกรณ์ แล้วเอาลงไปซ่อนไว้ ในยอดตรีกูฏสิงขร ท่านจงคิดฆ่าตัวภมรไมยราพฤทธิรอนจะวายปราณนายพิรากวนบอกว่า เหตุที่ฆ่าไม่ตายเพราะ ถอดไมยราพทำไมคะถอดดวงใจใส่เป็นใส่ไว้ฝากไว้ที่ไหน แมลงภูมิลาแมลงภู่แมลงผึ้งใช่ไหมแล้วก็ใส่กล่องไว้ที่ไหนเก็บไว้ที่ไหน ในยอดตรีกูฏสิงขร ฝากไว้ที่ยอดเขาตรีกูฏใส่กล่องไว้ นะคะถ้าฆ่า แมลงตัวนั้นได้เลยแหละไมยราพจึงจะตาย หนุมานทำได้ไหมนักเรียนว่าหนุมานทำได้ไหม้
ได
ทำได้ไหมอ้าว
เมื่อนั้นวายุบุตรผู้ปรีชาหาญฟังนางบอกแจ้งทุกประการ
ฟังนางบอกแจ้งทุกประการ
ยินดีปานได้ฟาก
ฟากฟ้า
เท้าเหยียบ
เท้าเหยียบอสุราไว้มั่น กรอนนั้นประนมเหนือเกศา ก็ร่ายพระเวทอันศักดา
นิมิตกายกายาวา
นิมิตกายกายาวานอน
รูปนั้น
รูปนั้นใหญ่เท่าพรหมมาร สูงตระหง่านดังหนึ่งสิงขร พร้อมทั้งสี่พักแปดกร สำแดงฤทธิรอนเกรียงไกร เท้าซ้ายเหยียบอกอสุรี มิให้เคลื่อนจากที่ขึ้นได้
เท้า
เท้าขวานั้นก้าวทะยานไป ยังในตรีกูฏบรรพตาไปได้ยังไงเนี่ย ไปได้ยังไง เท้าหนึ่งเหยียบอะไรไว้ เหยียบมายราบไว้ และอีกเท้าหนึ่งก้าวไปที่ไหน เขาอะไรนะเขาตีกูดโอ้แล้วทำไมถึงไปได้อะ เพราะอะไรคะทำไมถึงไปได้ เพราะว่าทำเขานิมิตกายตัวเองให้ใหญ่เท่าบรมพรหมมารใหญ่เหมือนกับอะไรเลย ฮะใหญ่ใหญ่ตัวใหญ่เท่าอะไรเลยคะ ภูเขา ใหญ่เท่าบรมพรหมมาร ใหญ่โตสูงเทียมฟ้าเลยแล้วก็ทำไมคะ อีกเท้าหนึ่งเหยียบอกไว้อีกเท้าหนึ่งไปที่ อยู่ที่เขาเรียกมือตอนที่นิมิตกายเนี่ยเขานิมิตอย่างไร มีกี่มือหนุมานมีกี่มือ
สี่มือ
ฮะกรหนึ่งประนมเหนือเกศาก็ร่ายพระเวทอันศักดานิมิตกายาวานร รูปนั้นใหญ่เท่าพรหมานสูงตะงานดังหนึ่งสิงขอนพร้อมทั้งสี่พักแปดกรสี่พัก พักสี่หน้ากี่มือ แปดมือสำแดงฤทธิรอนเกียงไกร นะเท้าซ้าย เหยียบมายราบไว้เท้าขวา ก้าวไปยัง ยอดเขา ตรีกูฏ มือหนึ่งง้างยอดคีรินทร กรหนึ่งนั้นค้นคว้าหา จับได้แมลงภุมมาลา ก็เอาขึ้นมาชูไว้กรแปลว่าอะไร มือเขาใช้ว่ามือหนึ่งง้างยอดคีรินทรอีกมือหนึ่งง้างยอดเขามาอีกมือหนึ่ง ค้นหาตัวอะไรคะ ตัวแมลงพอจับได้ก็ทำไมคะ จับขึ้นไว้ในมือชูไว้ในมือ เหวยเหวยไมยราพยักษ์สี นี่หัวใจมึงหรือมิใช่ ว่าแล้วขยี้เป็นจุนไป ตัดเสียนลงให้พร้อมกันคำนี้อ่านว่าจุนจุนแล้วขยี้เป็นจุนไปจุนก็คือ ขยี้เป็นอะไรเลยคะเป็นผงขยี้เป็นผุยผงใช่ไหมเหวยเหวยไมยราบยักษ์สีนี่หัวใจมึงใช่ไหม แล้วก็ทำไมเลยคะขยี้ แหลก พอขยี้แล้วเป็นอย่างไรเอ่ย ดังหนึ่งพระการผ่านราชมาฟันฟาดด้วยคมพระแสงขัน กายดิ้นระดาวแดยัน กุมพันก็ม้วยชีวี สุดท้ายมายราบก็ทำไมคะ ตาย ฆ่าอย่างไรอย่างไรก็ไม่ตายอาวุธทุกอย่างมาฆ่ากันเอาตระบองมาตีกันร่างกายแหลกละเอียดมายราบหนุมานจับฉีกแขนฉีกขาขว้างไป ร่างกายก็ทำไมเหมือนเดิม กลับมา ติดเหมือนเดิมแต่มาตายเพราะอะไร แค่ทำไมคะ บีบ ผึ้งแมลงผึ้งแมลงภู่แค่ตัวเดียวใช่ไหมเพราะว่าเขาฝาก ดวงใจไว้นะคะอ่ะจบเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพเดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนดูภาพแล้วเดี๋ยวจะ ให้นักเรียนเล่าเรื่องย่อ เล่าเรื่องย่อใช้วิธีการเล่าทีละคนใช้วิธีการเล่าทีละคนนะ ตอนนี้ให้ดูให้ทบทวน เรื่องก่อน เรื่องย่อรามเกียรติ์ตอนศึกไมยราพ นะคะ อันนี้เป็นภาพใครกับใครเนี่ย
มันฉานุกับหนุมาน
ตัวที่อยู่ข้างล่างนี่เป็นอะไร
มัจฉานุ
มัจฉานุเพราะว่ามีหางเป็นปลาใช่ไหมเอาเรื่องย่อให้ดูภาพก่อนภาพนี้ตอนที่ หนุมาน ลงไปไหน ลงไปที่เมืองบาดาลใช่ไหม และอันนี้ก็ไป ต่อสู้กันใช่ไหมพ่อกับลูกเดี๋ยวต้องเตรียมเล่าเรื่องย่อ ภาพนี้ไปเจอใคร
เจอนางพิลากลัว
ไปเจอนางพิรากวนนะไปถามกันนางพิรากวนวางแผนกันอย่างดีภาพนี้ ตอนที่ไหนคะ ก่อนที่จะเข้าเมืองต้องไปชั่งน้ำหนักผลสุดท้ายตราชั่งหัก แล้วต่อไป พิรากวนพาไปดูที่ขังพระรามใช่ไหมคะ หนุมานทำไมคะ ไปฉีกอะไรคะ ฉีกกรงเหล็กออกแล้วก็พา ใครคะอันนี้นั่นบอกว่าใคร ใช่ไหมหัวใครก็หัวยักษ์ไง ต้องถูกฆ่าตายบ้างเลยนะ แล้วอันนี้ก็มาทำไมคะ มายราบมาสู้กับหนุมานสู้กันไปสู้กันมาก็ไม่มีใครแพ้ใครชนะอาวุธกี่อย่างกี่อย่างก็ ไม่ตายฆ่ากันไม่ได้ผลสุดท้าย คิดแผนโดยการเอาต้นตาลมาบิดเป็นตะบองแล้วก็ ฟาดกัน สุดท้าย เห็นไหม ทำนิมิตกายตัวเองให้ใหญ่คนที่เหยียบอยู่ข้างล่างเนี่ยคืออะไร มายาราบขนาดมายาราบเป็นยักษ์นะนี่นะ ดูนางพิลากวนเห็นไหมตัวเล็กนิดเดียวตัวเองนิมิตตัวเองให้ใหญ่เท่าบรมพรหมมารเลยใช่ไหม เท้าหนึ่งเหยียบมายาราบไว้อีกเท้าหนึ่ง ไปที่นู่นเลยเขาตรีกูฏเลยใช่ไหมคะ อ้าว ทีนี้เอาเล่าเรื่องย่อเริ่มจากปุณรินทร์